สบายดีพี่น้อง พวกบ่าวทองจันคือเก่ามื้อนี้ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง บุญบ้านมื้อนี้ บุญบ้าน มาตูดแน่พี่น้อง บ่มีไผมาตูดแน่ ก็บ่มีซี้นเนาะพี่น้อง บ่ได้ขางัว ก็มีแต่ข้าวปุ้นนี่ งัวก็บ่ได้ฆ่าพี่น้องเอ้ย เขาบ่ได้ให้ฆ่างัวฆ่าควาย มีแต่กินปูกินปลาไปแล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาตูดซอยแน่ บ่มีไผทันมาอยู่นี่ นี่น้ำแกงข้าวปุ้นพี่น้อง ก็มืดเกินพี่น้อง เอาไว้มืดเกิน มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มีคนตูดนี่ ใช่แม่ครัว แม่ครัวแนมมาหน่อยติ แม่ครัว แม่ครัว แม่ครัวเขิน คนตูดก็บ่มีพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง เย็นแล้วพี่น้อง พร้อมเปิดแล้ว นี่พี่น้อง เบียร์ลาว มีแต่พร้อมเปิดเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่บ่ทันมีคนมาเปิดพี่น้อง บ่มีซอยจุเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่อันนี้พี่น้องเอ้ย เบียร์ปูเบียร์ปลา น้ำก้อนยังก็เตรียมพร้อมเลยพี่น้อง ปลาค่อใหญ่พี่น้อง ปลาค่อตัวใหญ่ๆ นี่พี่น้อง สิต้มให้กินนี่มาโลด เสืออีกพี่น้อง อันนี้แค่น้ำจิ้มนี่พี่น้อง ยังอยู่ในอีกพี่น้อง ใช้ลงในเลย เฮ้ยพี่น้อง อยู่ไหน เบิดเอามาอีก แซ่บๆ เลยพี่น้อง เด้อ เด้อพี่น้อง กินหมกหมูพี่น้อง แซ่บๆ เลยเนี่ย หมกหมูบ้านบุงแก้ว บ้านเกิดบ่ลืมได้พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ บุญบ้านบ่าวทองจันเองนะมื้อนี้ แซ่บๆ พี่น้อง แล้วบ่าวทองจันสิพาไปฮ้องเพลงพี่น้อง ไปเตะหมานนำ นอกพี่น้อง อยู่ทางนอก เฮ้ยพี่น้อง เครื่องเสียงก็มีนี่หน่อยๆ หนึ่งไง หากแต่ว่าเปิดขึ้นนี่ห่วย ผงกระจาย มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ FC เด้อ ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเด้อ มาเล่นบุญบ้านบ่าวทองจันเด้อ มากินข้าวปุ้นเด้อ จอกแจงยังพร้อมหมดแล้วพี่น้อง ยังแต่คนตูดพี่น้องบ่ทันพร้อม